สวัสดีค่ะ พอดีจะทำบายศรีปากชามก็เลย ไปเก็บใบตองอ่อนมาได้ก็เลยว่าจะทำตัวนี้ให้ดูเนาะ ตัวบายศรีตัวนี้นะคะ แต่อันนี้เราแบบไม่ทำยอดที่มันแบบเป็นตัวหนอนมากนะ มันเปลืองเฉยๆ นะคะ ก็จะทำ ทำเป็นลายอย่างเงี้ยลงไปนะคะ ถ้าใครอยากจะทำตัวหนอนที่มันถี่ๆเดี๋ยวไปหยิบไปหยิบตัวอย่างมาให้ดู ค่ะอ่ะแบบนี้ นะ อันนี้ก็ยังไม่ถี่มากนะ ถ้าอยากทำถี่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มันจะต้องเปียเปียลาย ดึงดึงไอ้ตัวตัวยกนมเนี่ยให้มันมาวิ่งตรงเส้นกลางนี้ แล้วก็ทำแบบถี่ๆ แล้วก็ถ้าอยากอ้วนก็ไม่ต้องตัดใบตองทิ้ง ก็ยัดเข้าไว้ตรงกลางมันก็จะอ้วนหนาเป็นตัวหนอนเนาะที่เขาบางคนเขาก็เรียกตัวหนอน แต่อันนี้มันจะเป็นเป็นการยกนมบายศรีนะคะ เนาะ อันนี้นะคะ ประมาณนี้ นะคะ ถ้าใครอยากทำถี่ก็ก็ทำถี่ๆไปได้เลยนะคะ ก็ตัดใบตองตรงข้างบนนี้ก็เล็กลงหน่อย แล้วก็ค่อยๆลากเข้ามา ลากเข้ามาแล้วมายกตรงกลางตรงนี้นะคะ ยกเส้นตรงกลางเนี่ยให้มันเปียไปอยู่ตรงกลางนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะเอาถี่นะ แต่ถ้าไม่ได้ตังเพิ่มไม่ต้องทำนะคะ มันเสียเวลานะคะ อันนี้ ก็จะทำให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะคะ ก็จะทำประมาณนี้ ทำเจ็ดชั้นเก้าชั้นก็พอนะคะ อันนี้มันจะเป็นบายศรีปากชาม ซึ่งชามเราก็ไม่ได้ไม่ได้สูงมาก หรือจะทำถี่กว่านี้ก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ ลองดูนะคะ นี่อันนี้เราแยกใบตอง นะคะ อันนี้เราแยกใบตองอ่อน ใบตองอ่อนก็คือใบตองที่มันมวนมวนอยู่ เดี๋ยวนะคะ ทิ้งซะละ เนี่ยค่ะเนี่ยไปเก็บมาเป็นมวลอย่างนี้ อันนี้จะเป็นใบตองอ่อนกล้วยน้ำว้านะคะ เนี่ยเวลาอันนี้เนี่ยเราตัดมาเป็นมวลแล้วก็แช่น้ำไว้มันจะอ่อนๆอยู่ข้างในนี่เห็นไหมคะ สีมันจะอ่อนๆ เนี่ยค่ะ เนี่ย นะคะ สีมันจะไม่เหมือนกันแต่ละใบเนี่ยเราต้องเลือก ถ้าเราอยากเอาสีขาวเราก็ต้อง ดูนวล นวลที่อยู่ข้างในสุดตรงนี้ ตรงนี้มันจะออก ตัวนี้จะเป็นตัวระดับตัวนี้ นะคะ จะเป็นประมาณอันที่สอง ถ้าฝั่งนี้ถ้าใบตองที่อยู่ในมวลนี้นะคะ มันจะเป็นประมาณนี้กับกับประมาณนี้เนี่ยตรงนี้มันจะอ่อน แล้วตรงนี้มาตรงปลายปลายใบมันก็สีจะเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าจะเอาสีขาวซีดๆอย่างเงี้ยมันต้องตรงนี้นะคะ ต้องมวลมวลที่อยู่ข้างในสุดเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดู นะคะ นี่เห็นไหมขาวซีดเลยนี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าจะไล่สีนะคะ เอ่อเห็นอาจารย์ บางคนนะคะ ที่ในตำรานะก็จะเขียนไว้ว่าสามารถไล่ได้ถึง สิบสาม ระดับนะคะ แต่ว่าตัวเองก็ไม่เคยไล่ขนาดนั้นหรอกค่ะ เพราะว่าไม่ไม่ค่อยได้ทำตัวตองอ่อนเท่าไหร่ นะคะ งานก็ ทำให้ดูเท่าที่สามารถที่จะทำได้นะคะ อันนี้เนาะ อันนี้เราก็ไปแช่น้ำไว้นะคะ เขาจะได้อยู่ทน แช่เอาตรงเอาเอาตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ยมันก็จะมี เยื่อเยื่อไอ้ตรงกลางเส้นมันใบนะคะ มันก็จะดูดน้ำแช่น้ำไว้ นะคะ โอเคเนาะ คราวนี้ตัวนี้เดี๋ยวตัวตัวตัวแม่บายศรีไอ้ตัว ตัวนี้ตัวยอดตัวที่อยู่ข้างในนี้ก็คือจะไม่ใช้ จะใช้ตองอ่อนก็ได้หรือจะเป็นตองเขียวเข้มอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วแล้วแต่เรานะคะใครจะไล่จากตองจากยอดตองอ่อนตัวนี้ลงไปเรื่อยๆก็ก็ไม่ผิดแต่ว่าตัวนี้จะทำแบบนี้ให้ดูนะคะให้มันตัดสีกันแบบนี้นะคะ สีลักษณะตัดกันแบบนี้ไปนะคะ อ่าคราวนี้ <coughs> เราตัด ฉีกใบตองขนาด ขนาดขนาดสองนิ้วครึ่งนะคะความยาวแปดนิ้วนะคะ อันนี้มาทำตัว ม้วนนิ้วบายศรีเนาะแล้วเราก็หา ลวดทำดอกไม้เบอร์สิบแปดถ้าไม่มีไม่มีลวดดำดอกไม้เบอร์สิบแปดก็ ลวดธรรมดาที่เขาใช้ตามบ้านนะคะใช้ในงานก่อสร้างเนี่ยเบอร์สิบแปดเรามาดัดให้มันตรงๆอย่างนี้ทำไมถึงต้องทำอย่างนี้ เอ่อตอนนี้ก็คือเราจะยังไม่ได้เสียบดอกไม้ใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่ทำรูไว้ นะคะเวลามาเสียบดอกไม้ตรงนี้เราจะต้องตัดยอดอันนี้ถ้าเราทำไว้อย่างเงี้ยมันก็จะเสียบง่ายนะคะปักดอกไม้ลงไปตรงนี้ เห็นไหมคะ อันนี้เราเผื่อแบบทำรูไว้เลยนะคะเวลาเสียบดอกไม้จะได้ไม่ไม่ทำให้ตัวยอดบายศรีเนี่ยมันเสียนะคะให้มันเป็นรูไว้อย่างนี้นะคะเห็นไหม นะคะอันนี้คือทำไมต้องทำรู นะคะอันนี้เราเอาด้านแข็งไว้ทางด้านมือที่ถนัดนะคะแล้วก็ม้วนนิ้วบายศรีตามปกติพับเฉียงลงมาแบบนี้นะคะอันนี้คือได้สอนไปแล้วเยอะแล้วนะคะ นี่นะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับเก็บเข้าไปอย่างนี้ นะคะ นี้ นะแล้วก็ดึงออกนะคะเสร็จแล้วก็เย็บแม็กนี่เนาะ นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็ใช้ตองอ่อนอันนี้เราจะ ตองอ่อนตัวตัวขาวซีดเนี่ย นะคะตัวขาวซีดตัวใบตองอ่อนพวกนี้ ฉีกที่ ฉีกใบตองที่นิ้วครึ่งนะคะนิ้วครึ่งนะเสร็จแล้วเราก็ไปอย่างนี้อันนี้อาจจะสามารถใช้ได้สองชิ้นเลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะ มันยาวถ้ายาวมากเราตัดแบ่งไว้ใช้สองชิ้นเลยก็ได้นะคะ เสียดายนะคะเสร็จแล้วก็เราก็นุ่งเลยวัดลงจากยอดวัดลงจากยอดประมาณนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วแล้วแต่เรานะคะที่เราจะชอบยอดยาวๆแล้วก็เอายาวๆนะคะอันนี้อันเดิมมันอันเดิมมันตัวนี้นะคะที่ทำไว้นี่ความยาวจากยอดลงมานี่นิ้วครึ่งนะคะเราก็วัดลงมา วัดลงมานิ้วครึ่งนะคะประมาณนี้นะคะเราก็เริ่มห่อตรงนี้นะคะระหว่าง ประมาณนิ้วครึ่งนะคะ วางนี้เสร็จแล้วเราก็ยก ยก ลักษณะนี้เรายกเข้ามาตรงกลางเบาๆนะคะเดี๋ยวมันจะแตก นี่เห็นไหมคะ ให้มันเป็นร่องยกนมตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วสอนไปแล้วล่ะค่ะอันนี้ก็พอดีมันเป็นตองอ่อนก็เลยเนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่าเราจะทำบางคนก็จะทำเปียมาอย่างนี้ไขว้กันอย่างนี้นะคะนมมันก็จะอยู่อย่างนี้ มันจะเป็นไขว้ๆกันแล้วก็จะเดินอยู่เส้นกลางนะคะแต่ว่าอันนี้ ครูไม่ทำแบบนั้นนะคะ อันนี้ คือเหมือนอย่างที่บอกตำราใครตำรามันนะคะอันนี้ก็ยกให้มันอยู่ตรงกลางนะคะยกนมขึ้นไปตั้งๆอย่างนี้ เห็นไหมคะ อ่านี่นะคะชอบใครชอบเรานะ อันนี้พอเสร็จได้หนึ่งชั้นแล้วจะเย็บไหม ถ้าเย็บก็เย็บถ้าไม่เย็บก็ต่ออันนี้ที่เราตัดครึ่งเพราะว่ารู้สึกใบนี้จะเป็นกล้วยยาวนะคะแล้วก็ต่อ อันนี้สัก สีอ่อนสองชั้นนะคะ แล้วก็พับเหมือนเดิมพับเข้ามาตรงกลาง ระยะห่าง นะคะก็ประมาณครึ่งเซนติเมตรหรือถ้าจะทำถี่ก็ขยับขึ้นมาเลยนะคะขยับขึ้นมาอันนี้ไม่ว่ากันถ้าทำถี่แล้วก็มันจะขี่ขี่กันแบบเนี้ยนะคะลายมันจะเป็นเปียๆเป็นไขว้มันจะเป็นลักษณะไขว้นะคะถ้าเราจะทำถี่มันจะเป็นไขว้อยู่อย่างนี้นะคะ อ่าแต่อันนี้เราจะไม่ทำไขว้แล้วก็ระยะห่างก็จะ ไม่ถี่มากนะคะ ยกเข้ามาแล้วก็ยกนมตั้งขึ้นประมาณนี้ประมาณครึ่งเซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วก็ ยก ตั้งทับอย่างเงี้ยค่ะ นะเสร็จแล้วเราค่อยเย็บทีเดียว สองชั้นนะคะ เย็บด้านหลังด้วยก็ได้อย่างนี้นะคะ ประมาณนี้ตองมันจะอ่อนนะ แล้วมันก็จะแบบ อย่างนี้นะคะ ได้สองแล้วนะ เสร็จแล้วเราจะเอานี้สองต่อมาระดับระดับนี้ เราก็มาสองอีกเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราจะเอายาวเลยก็ได้เพื่อให้ตัวมันอ้วนนะคะ แล้วก็ ปึ๊บ ยกมาระยะห่าง ครึ่งเซนติเมตรนะคะก็พับมา อย่างนี้นะคะยกขึ้นตรงกลางนี่แหละค่ะให้มันวิ่งอยู่ตรงเส้นกลาง นะคะอ่ะอันนี้ได้หนึ่งชั้นละสองชั้นเราค่อยค่อย สองชั้นเราค่อยเย็บนะคะ สองสามชั้นค่อยเย็บ นี่ไล่มาระดับ อ่ะถ้าจะทำให้กันเราก็ต้องวัดอย่างนี้แหละค่ะ วัดนะคะวัดระยะให้มันเท่าๆกันแล้วเราก็ยกนะคะยกปุ๊บ ให้มันอยู่ตรงกลาง ยกขึ้นมา ยกนะคะนิ้วชี้มันจะอยู่อย่างเงี้ย นะคะแล้วเราก็ยกนมมันก็จะตั้งขึ้นอย่างนี้นะคะพยายามให้นมมันตั้งๆนะคะเวลามองด้านข้างมันจะเป็นอย่างนี้ นะคะแล้วเราก็เย็บไว้ อ้อลืม กรณีที่เราอยากให้มันแอนลืมไปอย่างนี้นะคะอยากให้มันแอนหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ลวดเข้าไปนะคะอันนี้จะเป็นลวดทำดอกไม้เบอร์สิบแปดก็ได้หรือเป็นเบอร์ยี่สิบนะคะเดี๋ยวเมื่อกี้ที่ลืม อ่าเดี๋ยวใส่เข้าไปตรงนี้แหละเพราะว่าเราทำรูไว้อยู่ นะคะใส่เข้าไปนะคะอันนี้ เอาเอาลงมาหน่อยนะคะเพราะว่าตรงนี้เราจะต้องเสียบดอกไม้ไม่ต้องเอาไปสุดนะคะเลื่อนลงมาประมาณนี้นะคะ อ่า อย่างนี้เราก็ไม่ต้องตัดเพราะว่าเขาก็จะได้แบบอ้วนๆขึ้นนะคะตัวเขาจะอ้วนจะใหญ่ อันนี้สองแล้วนะคะเสร็จแล้วระดับอีกระดับหนึ่งเราก็เอาสองถ้ามันใบยาวใบใหญ่มากเราก็ตัดครึ่งได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวลองตัดครึ่งดูก่อน นี่นะ อีกสอง อันนี้คือทำตัวแม่มันนะคะ ยก นี่ค่ะ นี้ก็อีกอันนึง อยากได้ข้างบนตรงนี้ นี่จะสีอ่อนเกินไปข้างล่าง ใบตองกลางใบกับปลายใบนี้มันสีมันจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็ดูเอาแล้วกันค่ะอันนี้จะแตกเห็นไหมมันเป็นตองที่ยังไม่ได้ผึ่งแล้วเป็นช่วงต้นๆอ่ะเอาใหม่ หมานี่ก็แปลกเวลาถ่ายคลิปทีไรมันก็เห่าทุกที <laughs> ทำไปบ่นไปเนาะอ่ะประมาณนี้นะคะ ได้สองสี่หกแล้วนะคะ คราวนี้อันที่เจ็ดนี่ก็เข้มขึ้นมาหน่อย เข้มขึ้นมาหน่อยแต่ว่า นะคะ นี้ พอดีอันนี้มันเป็นกล้วยกล้วยน้ำว้ามันมันจะจะแตกมันจะไม่เหนียวเหมือนกล้วยตานีนะคะ นี่เราดันขึ้นแต่ว่าเราต้องเบาๆมือนะคะอันนี้ก็จะเสร็จ อันนี้ก็จะได้ตัวแม่ ของบายศรีนะคะ ครูจะทำแค่เจ็ดนะคะอันนี้จะทำแค่เจ็ดอย่างนี้ประมาณนี้นะคะสองสี่หกเจ็ดตัวนี้นะคะจะทำแค่เจ็ดนะคะเราก็ทำไว้ ถ้าทำบายศรีปากชามคู่หนึ่งเราก็คือทำทั้งหมดหกตัวนะคะ อันนี้เนาะ อันนี้ตัวแม่มันนะคะ ประมาณนี้ไล่สี สีมันอยู่ในไฟนีออนมันอาจจะแบบ แปลกๆไปนิดนึงนะคะ สีเข้มๆแปลกๆไปนิดนึง ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เข้ม เข้มไม่มาก ตัวนี้สีจะเข้มไม่มาก สีออกเป็นสีเขียวแอปเปิลนะคะ นะ ทำไว้นะคะ สอง สี่ หก เจ็ด เจ็ดชั้น เจ็ดชั้น หรือจะทำเก้าหรือสิบเอ็ดชั้น อยากได้ยาวๆก็ทำไปนะคะ แต่ว่านี่มันชามมันสูงไม่มากก็เลยไม่ ไม่ ไม่ทำเยอะ ทำแค่นี้พอนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ